สวัสดีครับ จากเพจ Pongchai wongsuti นะครับ นี่ก็รีวิวนะครับ เครื่องเกม PSP รุ่น 3000 ก็เช็คสภาพเครื่องนะครับ ตัวนี้ติดสติกเกอร์นะครับ เป็นรุ่น 3000 สีขาวครับ Final Fantasy 7 ก็ตามนี้นะครับ เป็นสีขาว อันนั้นเราก็เหลืองนิดนึง บาร์โค้ดไม่มีนะครับ แต่เป็นเครื่องเป็นโซนญี่ปุ่นนะครับ สังเกตจากตรงนี้นะครับ รุ่น 3000 เนี่ยครับ โซนญี่ปุ่น ก็ตามนี้นะครับ โดยรวมสภาพกลางๆนะครับ ใช้งานนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ หน้าจอก็มีรอยนะครับ ขนแมว บางๆนะครับ กับตามนี้นะครับ อุปกรณ์มีให้ครับ ก็ครบชุดนะครับ แบตนะครับ ที่ชาร์จ อะแดปเตอร์นะครับ ที่ชาร์จ แล้วก็เมม 32 จิกนะครับ เมมตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ประกัน 7 ปีครับ จาก SanDisk ประกัน SanDisk นะครับ 7 ปี เมมจะอยู่ในนี้นะครับ ก็ ใส่อะแดปเตอร์ครับ แล้วก็เมม ของใหม่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของใหม่นะครับ ตัวเทียบนะครับ ก็เคส ก็เป็นเคสใหม่นะครับ เคส เนี่ยครับ สำหรับรุ่น 3,000 นะครับ 2,000 ใส่แทนกันได้ ก็วิธีเล่นนะครับ ก็ใส่แบตนะครับ นี่ครับ ก็ ใส่แบต โอเคนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ ก็ใส่เคสได้นะครับ เคสก็เป็นเคสใสนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วน กันกระแทก วิธีก็แกะข้างล่างครับ กันออกมา แล้วก็ใส่ นี่ครับ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็จับตัวล็อกให้เข้ากันนะครับ แต่เวลาออกอ่ะจะยากนะครับ ก็ระวังเรื่องนะครับ เวลางานออกระวังแตกนะครับ ตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะออกยากหน่อย เพราะมันจะฟิตๆนะครับ นี่ครับเราใส่เราก็สวยครับ ก็ไม่จำเป็นต้องติดฟิล์มนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีหน้าจอที่ป้องกันรอยขีดข่วนอยู่แล้วนะครับ เราใส่แล้วก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ก็สวยอยู่นะครับ เครื่องนี้ ขอเปิดเสียงหน่อย ก็เป็น เฟิร์มแวร์ 6.60 นะครับ ก็เล่นเกมใหม่ได้สบายๆครับ เป็นบอร์ดอนาล็อกนะครับ ก็ต้องรันโปรแกรมอัปเดตก่อนนะครับ ถึงจะเล่น ผ่านเมมได้ ก็ รันนะครับ ก็อะแดปเตอร์ test ชาร์จไฟให้นะครับ อะแดปเตอร์มือหนึ่งนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าตรงนี้ แล้วก็อันนี้มีปลั๊กครับ เสียบปลั๊ก ฟิตมาของใหม่ฟิตหน่อย โอเคครับ กด X นะครับ ก็ทำ run นะครับ run ให้เป็นระบบแปลงนะครับ นี่ครับ ไฟเข้าแล้วขึ้นสีส้มนะครับ เครื่องก็นี่ครับ วิ่งแล้วนะครับ ชาร์จไฟเข้าได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเช็คนะครับ แบตเตอรี่นะ นี่ครับ ก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ โอเค แล้วก็ ไป ดูตัวเกมอะไรครับ มีอะไรบ้างนะครับ เขาผิดวิดีโอ ก็หลักๆจะลงเกมหลักๆให้นะครับ พวก God of War ครับ Naruto เกมรถแข่งนะครับ เกมทั่วไปนะครับ ฟีฟ่าฟุตบอลนะครับ ไปก็มีภาค 15 กับ 18 นะครับ อันนี้ภาค 18 เป็นตัวแพ็คทั้งคู่นะครับ Tekken Dragon Ball GTA ครับ ทหารจิ๋ว Metal Slug God of War มี 2 ภาคนะครับ Underground ปลูกผักนะครับ มาริโอ ก็ Emulator กว่าพันเกมนะครับพวกนี้ Super Famicom นะครับ อันนี้เป็นเกมตู้นะครับ นี้เป็นอะไรนะผมไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน Nintendo อันนี้ Neo Game นะครับ พวก The King of Fighter นะครับ Game Boy Color อันนี้ Game Boy Advance นอกนั้นก็เกม Play 1นะครับ พวก Pepsi Man นะครับ Rockman ชากระป๋อง Harvest Moon ทหารจิ๋วเนี่ยครับ ก็เกมหลักๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าขั้นตอนการ test ปุ่มนะครับ ก็เอาง่ายๆกันขอปรับเสียงก่อนแล้วนะครับ อันนี้ โอเคครับ ปรับเสียงได้ปกตินะครับ โอเคครับ ก็ เช็คอนาล็อกครับ ลืมใส่โปรแกรม test ปุ่มไว้ แต่อันนี้ก็ test ได้ครับ ก็อนาล็อกนะครับ อ้าวผิดแล้วเขาผิด อันนี้ครับก็อนาล็อกครับ ล่างบนซ้ายขวาอนาล็อกปกตินะครับ ไม่เดินเองก็ โอเคนะครับ หมุนได้ปกติ ก็ออกนะครับ โอเคออกละอนาล็อกปกติครับ ซ้ายปุ่มบนล่างนะครับ test กันนะครับ แล้วก็ปรับแสงครับนี่ครับมืดละอันนี้ผมปรับไปเรื่อยๆนะครับ ปรับโอเคใช้งานปกติ ปุ่ม select ครับ เดี๋ยวขอรันนะครับ ปุ่ม select อันนี้ครับ อันนี้มันจะปรับเข้าโหมด อันนี้ไม่ต้องไปปรับเพิ่มนะครับ ก็ ทางเราปรับให้แล้วนะครับ อย่าปรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะช้า ปรับให้เล่นเมมนะครับ หลุดกดหลุดเข้าไปปุ่ม เผลอกดสตาร์ทไปเมื่อกี้ เกมอะไรไม่รู้ ขอ test เกมที่มันง่ายๆก่อนแล้วกัน ตรงปุ่มอันนี้ก็ปกตินะครับ อันนี้ข้างล่างก็ปกติครับปรับได้หมด ที่เหลือก็จะปุ่ม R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  ครับ แล้วก็ปุ่มพวกนี้ นี่ก็ปุ่ม O ก็กดปกตินะครับ เลือกเกม เอาเกมอะไรดีนะ เดี๋ยวเข้า อีโมเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มันเข้ายังไง เข้าไม่ค่อยยากอะไรครับ นี่ครับ ใครจะเล่นเกมบอยเกมเก่าก็มีครับ เกมบอยก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับสำหรับเกม อีโม ครับ เกมเก่า ถึงว่า นี่ครับ ฟันกระโดด อันนี้สี่เหลี่ยม เกมบอยมันจะใช้แค่สองปุ่มนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นปุ่ม option นะครับ option สี่เหลี่ยมก็สามเหลี่ยมปกตินะครับ อันนี้ปรับโหมด อันนี้เป็นดูโหมดความเร็วครับ โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกปุ่มนะครับ เดี๋ยว test เกมบอลให้ครับ เอาชัวร์ๆ test เกมบอล test ปุ่ม LR ได้ครับ นี่ครับตัววิ่งครับก็ตัว L ตัว R นะครับตัววิ่งวิ่งเร็ว แล้วก็มีตัวสับขาหลอกตัวนี้ นี่ครับใช้งานได้ปกติทุกปุ่มนะครับ โดนแล้วก็เทปเบื้องต้นใช้งานปกติครับทุกปุ่ม โดนโอเคครับแต่คลิปมันจะยาวไป ก็ออกกดโฮมนะครับแล้วก็กดออก นะครับไม่เล่นก็ปิดเครื่องนะครับก็ปิดสับได้เลยครับ โดยไม่ต้องรันนะครับถ้าไม่เอาแบตออกครับก็ไม่ต้องรันโปรแกรมครับแต่ถ้าเอาแบตออกต้องรันโปรแกรมทุกครั้งนะครับถึงจะ เล่นผ่านเมมได้ ลูกค้าเดี๋ยวท่านใดสนใจสั่งนะครับก็ จะแปะลิงก์ Lazada ไว้ให้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด จะติดต่อโดยตรงก็ทาง Facebook นะครับ ก็จะส่งให้ฟรีนะครับสำหรับ ติดต่อทาง Facebook สั่งทาง Facebook นะครับ ตามนี้นะครับ Facebook ตามนี้ครับจะส่งให้ฟรีนะครับ หรือถ้าเกิดอยากสั่งผ่านแอปก็ได้ครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ Lazada ไว้ให้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ